สวัสดีครับวันนี้อยากจะนำเอา เรื่องสั้นนะครับที่เป็นเรื่องสั้นที่แต่งโดย ราชาเรื่องสั้นเมืองไทยก็คือ คุณมนัส จรรยงค์นะครับซึ่งแต่งเรื่องสั้นมาเป็นพันกว่าเรื่องนะครับแล้วก็ได้รับสมญา ใน หลายๆชื่อนะไม่ว่าจะเป็นเทพบุตรแห่งสวนอักษร แจ็ค ลอนดอนของเมืองไทยนะครับ แล้วก็ เป็นราชาเรื่องสั้นนะราชาเรื่องสั้นเมืองไทยนะครับ ก็ มีเรื่อง ที่ผมชอบมากๆเลยก็เรื่องของ มีชื่อว่าจับตายนะครับ ผมอยากจะนำเอา ไม่กี่บรรทัดนะของการบรรยายเนื้อเรื่องนะครับมาอ่านให้ฟังเพื่อใครสนใจ จะนำไป อาจจะจะได้หาหนังสือเล่มนี้หรือว่ารวมเรื่องสั้นของคุณมนัส จรรยงค์นี้มาอ่านได้นะครับ เมียของเขางามกว่าดวงดาวทุกดวงบนท้องฟ้า งามกว่าดอกไม้งามทุกชนิดในโลกนี้ และหายากยิ่งกว่าไข่มุกไข่มุก เม็ดที่มีค่าที่สุดในก้นทะเล แล้วเมื่อไรเล่าเขาจะได้พบเมียของเขา คนนั้นเหลืออีกเจ็ดปีคนนี้เหลืออีกสิบสองปี มันไม่ใช่เวลาน้อยๆถึงกระนั้น เขาก็ยังเฝ้าคอยกันอยู่ด้วยความหวัง หวังแล้วหวังเล่าว่าเขาจะได้พบเมียของเขา นะครับ อันนี้เป็น ช่วงหนึ่งในเนื้อเรื่องเรื่องสั้นนะครับเรื่องจับตายนะครับ ซึ่งเป็นคำบรรยายที่ รู้สึกได้ถึงความจริงใจของคนที่เขียนนะครับ แล้วก็คำแต่ละคำนี้ไม่ต้องแปลนะครับ ก็คือถ้าเป็น งานศิลปะหรือว่า งานประติมากรรมนี่เขาเรียกว่า แต่ละคำถ้ามัน มี เป็นรูปธรรมนะ เหมือนอิฐแต่ละก้อนเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันเข้ากันเข้าเหลี่ยมเข้ามุมได้ อย่าง ลงตัวอย่างเนียบที่สุดนะครับ แล้วก็สวยงามที่สุดนะครับ ก็เป็นเรื่องของ นักโทษที่ ถูกขังอยู่ทางใต้นะครับช่วงจังหวัดยะลานะครับแล้วก็มีการตัดถนนในจังหวัดยะลาแล้วก็ใช้นักโทษพวกนี้เนี่ย ไปตัดต้นไม้เพื่อจะตัดทางนะครับแล้วก็ มีการ ทะเลาะกันใน ทัณฑนิคมระหว่างนักโทษคนหนึ่งแล้วก็กับ ผู้คุมคนหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้าย ก็หนีนะครับแล้วก็มีคำสั่งจาก เบื้องบนนะครับว่าให้ จับตายให้ได้นะครับแล้วก็มีการไล่ล่า แล้วก็ คนที่หนีเนี่ยก็มีคนรักที่เป็นหญิงสาวชาวป่านะครับ ที่พรรณนาไว้ว่างามเหมือนกับ นางกล้วยไม้ป่านะครับ ก็ ถ้าใครอยากจะอ่านก็มีตอนนี้ก็ยังมีหนังสือที่พอที่จะหาซื้อได้นะครับ จากพวก ออนไลน์จากพวก Shopee เป็นต้น Lazada นี่ก็น่าจะมีนะครับ แล้วก็ มนัส จรรยงค์เนี่ยก็ถือว่าเป็นครูของนักเขียนในเมืองไทยนะครับแล้วก็ คือถ้าเราไม่ติดตามอ่านหนังสือเรื่องสั้นเท่าไหร่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ก็ ลงวงสวรรค์ซึ่งเป็นนักเขียน รุ่นใหญ่รุ่นเก่าซึ่งท่านได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย ก็ได้ไปสัมภาษณ์ คุณ มนัส จรรยงค์เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของการเขียน ซึ่งท่านก็ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ความชอบเกี่ยวกับนักเขียนที่ท่าน ชื่นชอบนะคนหนึ่งก็คือ เป็นนักเขียน ของฝรั่งเศสนะครับที่เขียนเรื่อง Les Miserables หรือหรือออกเสียงในภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสว่า Les Miserables นะฮะ ก็คือ ชื่อวิกเตอร์ฮูโก้นะครับซึ่ง ลงวงสวรรค์ก็ได้ให้ร่องรอยเกี่ยวกับวรรณกรรมมาเยอะนะครับก็คือเรื่องที่ท่านเล่า ว่าไปเจอนักเขียนคนนั้น นักเขียน นาม ระเบืองนะฮะท่านใช้คำว่านามระเบืองนะครับ คือเป็นสำนวนของท่านนะครับ หรือว่านักเขียนที่มีชื่อเสียง คนนั้น ชอบนักมีความ ชอบในงานอดิเรก อันไหนแล้วก็ชอบอ่านหนังสือแบบไหนชอบนักเขียนคนไหนนะเพราะว่านักเขียนก็จะ ชื่นชมนักเขียน ที่เป็นตำนานที่ตัวเองได้ไปอ่านงานของเขามานะครับ ซึ่งลงวงสวรรค์ก็ได้ไป สอบถามไปสัมภาษณ์คุณมนัส จรรยงค์มาเล่าไว้ในหนังสือของท่าน เล่มหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็ตามประสบการณ์ที่เคยอ่านพวกเรื่องสั้นเนี่ยรู้สึกว่า มนัส จรรยงค์นี่ก็คือ เป็นสุดยอดของนักเขียนเรื่องสั้นนะครับ ซึ่ง ถ้าเทียบกับ นักเขียนต่างประเทศ ก็น่าจะไม่ ฝีมือก็น่าไม่ไม่น่าจะห่าง ก็คืออยู่ในระดับ ใกล้เคียงกับ นักเขียนที่ท่านชอบก็คือวิกเตอร์ฮูโก้นะครับ ก็ ผม เห็นว่าหนังสือเล่มนี้เป็นเรื่อง จับตายนะคือเรื่องสั้นเรื่องจับตายเนี่ยเป็นเรื่องที่เราผมเคยอ่านแล้วก็รู้สึกทึ่งในฝีมือการประพันธ์มากนะครับ ก็เลยนำมาเล่าให้ฟังเผื่อใครที่ชอบเรื่องสั้นนะครับจะได้ ไปค้นหามาอ่านหรือว่าไปสั่งซื้อมาอ่านนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ น่าสนใจอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ